จ๋า ยายพามาชม ไม้ฟอกอากาศนะคะ สวยด้วยนะคะ สวยไหมคะ ฟิโล Princess Pink Princess นะคะ ฟิโล ฟิโลเดนดรอน pink Princess ไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆ ประดับใบนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะยายอ่อนซ้อนว่าสีก็สวย สมกับเป็นราชินีสีชมพูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ เรียกสั้นๆว่าฟิโล Princess Pink Princess นะคะเพื่อนๆ ฟิโล pink Princess ไม้ใบแต้มสันสีชมพูนะคะ สมญานามเขา เจ้าหญิงสีชมพู วิธีดูแลรักษานะคะ น้องชอบแสงแดดลำไรลำไรนะคะ ไม่ควรแดด โดยตรงนะคะ สองสามวันให้น้ำครั้งหนึ่ง วางในที่จุดอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ ซื้อกับม้วนม้วนฟิโลเดนดรอน pink Princess เจ้าหญิงสีชมพูเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ ยายนำมาชม กว่าจะได้มาใบหนึ่งนี่โอ้โห นะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เนี่ยกว่าจะได้คำว่า pink Princess เนี่ย ยากเลยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ เป็นไม้ประดับ อย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ นี่ใบเล็กเขา แต่ที่จุดเด่นที่สุดคือสีชมพูนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฟิโลเดนดรอน pink Princess เจ้าหญิงสีชมพูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจุดเด่นตรงเจ้าหญิงสีชมพู สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ จ้ะ ยายมาเลี้ยงได้ ไม่นานนะคะ เพิ่งจะได้เท่านี้ จ้ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ จุดเด่นเขาคือนี่แหละค่ะ สีชมพู สวยงามมาก ฟิโล pink Princess เจ้าหญิงสีชมพูนะคะ เพื่อนๆค่ะ งามค่ะ ลองเลี้ยงดูนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปยายนะคะ ไม้ฟอกอากาศไม้สวยงามค่ะ เจ้าหญิงสีชมพู ฟิโลเดนดรอน pink princess นะคะ